หาอะไรอีก
อันนี้เป็นคำถามที่ต่อเนื่องจากคำถามข้อหนึ่งนะคะ คือการที่เราจะถอนความยึดมั่นจากตัวตนลงได้นี่นะคะพระคุณเจ้า คือหมายความว่าการกำหนดรอบรู้ในปฏิจจสมุปบาทธรรมนั้นจะต้องมีสมาธิ เป็นเบื้องต้นใช่ไหมคะ ถึงจะกำหนด ถอนยึดความยึดมั่นจากตัวตนลงได้เนี่ยค่ะ
นั่นแหละมันต้องมีความถูกต้อง ทางกายทางวาจาที่เรียกว่าศีล มีความถูกต้องทางจิตที่เรียกว่าสมาธิ ปัญญาที่เห็นปฏิจจสมุปบาทจึงจะเกิดขึ้น หรือว่าเมื่อเรากำลังพิจารณากันจริงๆลงไปที่เรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่มันมีกระแสของมันกำลังดำเนินอยู่ เมื่อนั้นแหละมันจะมีทั้งศีลทั้งสมาธิ ทั้งปัญญาฟันเกลียวกันอยู่เลย ไม่ต้องแยก ความที่สำรวมระวังให้ทำอะไรนั่นก็เรียกว่าศีล ความที่จิตใจมันแน่วแน่ลงไปในอะไรเรียกว่าสมาธิ แล้วความรู้ที่ค่อยๆเกิดขึ้นมานี่เราเรียกว่าปัญญา ถ้าเราปฏิบัติพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอยู่มันจะมีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ เขามักจะสอนให้ทำศีลเต็มที่ทำสมาธิเต็มที่แล้วจึงค่อยทำปัญญานี่มันทำไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำพร้อมกันไปเป็นเกลียวกันไป บางทีปัญญาจะต้องมาสักมาก่อนก่อนอื่นด้วยซ้ำไป จะต้องรู้ข้าวรู้เหตุผลรู้แนวที่จะต้องทำนี่เป็นปัญญาแล้ว แล้วจึงทำให้มันถูกมันก็มีศีลมีสมาธิแล้วก็มีปัญญาต่อไปอีก มันจะทำงานร่วมกันทั้งศีลสมาธิปัญญา ไม่อย่างนั้นทำไม่ได้นะ เขาเปรียบเหมือนกับว่ามีดเนี่ย แม้มันจะคมอย่างไร มันต้องมีน้ำหนักด้วยน้ำหนักที่จะฟันลงไปมันต้องมีด้วย ถ้ามันไม่มีน้ำหนักที่ฟันลงไปความคมก็ไม่สำเร็จประโยชน์ เนี่ยสมาธิมันต้องช่วยปัญญาหรือปัญญาต้องมีสมาธิด้วย แล้วก็มีความถูกต้องความตั้งใจหรือความแน่วแน่ในการที่จะฟันด้วย เรียกว่ายืนอยู่อย่างถูกต้องแล้วก็ฟันลงไปนี่ คือมีศีลสมาธิปัญญาทำงานร่วมกัน แต่เพื่อจะพูดให้สั้นเราตั้งใจทำปัญญา และศีลสมาธิมันถูกลากมาเอง เมื่อเราจะคิดเลขขอให้ตั้งใจคิดเลขเป็นเรื่องของปัญญา และสมาธิมันจะเกิดโดยธรรมชาติ และมีการควบคุมให้คิดอยู่อย่างถูกต้องเรื่อยไปนี่มันมีศีลขึ้นมาโดยธรรมชาติ นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าอริยมรรคมีองค์แปด ต้องครบแปดนั่นแหละแล้วก็ไปด้วยกันจะทำทีละอย่างไม่ได้ ธรรมะ ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต้องครบถ้วน และรวมกันเป็นสิ่งเดียวแล้วก็ทำหน้าที่อันนั้น มันเขาเรียกว่าธรรมะสมังคี มีองค์ประกอบมีส่วนประกอบเสมอตามหน้าที่ของตนแล้วก็ทำงานอันใดอันหนึ่งเช่นจะตัดกิเลสหรือจะทำอะไรก็ตาม ธรรมะหลายๆอย่างมีหน้าที่ร่วมกัน มีส่วนประกอบของตนถูกต้อง เช่นโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้ต้องมีทั้งเจ็ดแล้วก็พอสมสัดสมส่วนของทั้งเจ็ด แล้วก็ทำหน้าที่ ได้ในที่สุด หรืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นเรื่องที่เราพูดกันมากที่สุดไปทบทวนดูใหม่เลยต้องมีครบแปดแล้วก็ทำงานพร้อมกัน